บ่าวห้างไม้ใส่ทง ใจบ่สนดอกเด้ออาย ผัวเขาคือเป้าหมายระวังไว้พอลูกลอง ตากี้อยู่ใส่โน ตาไหวคือบ่พอเจ้าแต่ข่าวอายเป็นเบาแวง แล้วผมลิขิตมากันแก่งพอเห็นแต่งดวงชาตา ขอบคุณค่ะ ให้น้องมาพานพบผู้คนมีเจ้าของแล้ว และแนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเปียวบ่ยอมปล่อย ละหักบ่มีวันถอยนักทวีเติมหน้าคือคนบ้าบ่สั่งมอง และได้หูจักนอฮักเจ้าข้าวเดือนสีนี้กันหลอนกลับมานอนข้างละปันทาน วาดวิมานโอ้ยเมืองแก้ว ละเครียดละเด้เครียดให้แล้วสั่งบ่มาขั้นบินหายบินโอ้ยกลับมาเบิ่งไก่ พูนมันอยู่ทางพุ่นจะก้มมาหยังกันเต้าหูข่อยนี่แหม่เนี่ยเห็นบ่ล่ะ ละเครียดหลายเด้เครียดให้แล้วสั่งบ่มาขั้นบินหายพูนมันบินไปหอดพูนแล้วเจ้าก็ดีเนาะ ทำทาได้โยนี่ บินไก่มาสู่แม่ไก่ ตากี้อยู่ทางใดข้าวเป็นบ่าวจอยจอยข้าวเป็นบ่าวจอยจอยข้าบัวติ ข้าวเป็นบ่าวจอยจอยบ่ทันใดดอกผู้พอง และแม่นอย่างนี้มาปิดตามอมน้องได้ผ่านพบประสบตา ตอนอายมีภรรยาจังคอยมาโอ้ยผ่านพอ และสู้เขานอแฟนเขานอเป็นอย่างนอน้อง จังพวง แล้วผู้สายโสดมีหลายหลวงมาเดินพ่วงน้องบ่เว้าผัวเขาบุญน้องคิดน้ำ ละสินข้อสามกาเม ห้ามสอนเพิ่นได้ห้ามว่าผิดหีดนั้นของศีลใจสิมีดอกมนทินคำสั่งสอนก็พอ ละย่านหลายเด้ย่านแต่ตกไปเป็นสู่กับแฟนเขา เว้า อ้อมอ้อม ละเบ้าพ่อห้างก็มีหลายเบ้าพ่อไม้น้องก็บ่เว้าซ้ำคิดน้ำแต่ขั้นเท่า ใจมัวเมาน้ำผัวเขา คิดบ่เศร้าได้นอนกุม ละปานไฟสุมในสวงห่อนกลับมานอนบ่เต็มตื่นย้อนลงมาผัวคนอื่นนอนกลางคืนฝันพออนาว่าเอาได้ ว่าแต่งงาน ละแขนเท้ากายแขนนาง วันวิวาอีกครั้งป่อนไข่หน่วยเพียงผ้าควัน ในความฝันมันมีสุขบัดเตือนมามันตาแดง แล้วพ่ออยากแข้งมอนขึ้นกลับมานอนแล้วฝันตัว ละคือสิได้ขั้นพบพ่อขั้นเห็นอายบัดหาฝันดินน้อง ฝันเด่น ละหมอนได้หมอนห้าขันมาฝันต่อบ่เป็นตา ฝันว่ามาอีแดงกาดสิไลเฮาอยู่กลางบ้าน ละในความฝันสังมายานเป่าล้นล้านสิแล่นตัว
โอ้ยกินเนาะ
เมื่อหอดทางบนงองอว่าสิแวะเข้าสู่บ้านควายมักตูพัดไหลสน ละว่าสินี่น้อยพ้นผัดมาแล้วนอตำต่อ ตัวกะต่อมีหนามเฮาแล่นต่ำจนหมดแหงบัดตื่นมามันสวยแล้ว และเกียดให้หมอนมาคันแขวอยากเตะลุงอยากเตะ หมอลำผู้ใส่เห็นอย่างบ่เกีย ว่าสิเตะหมอนจังไหนจังก้มปักก้มปัก ให้ตัวบักบ่อแค้นบ่ร่วมกัน
แค่เขาแล้วก็พอแห้งเลย
อยากตีลุงไต ตะลัง ละบ่เห็นอกเห็นใจ ผู้มีความรักบางโอ้ยอดฝันหอม ต่อกะไทยอดฝันหอม ต่อกะไทยคำในใน โอ้ย โอ้ย นั่นละนะนั่นละนะ ฮอนใส่ข่อยบ้านฮอนจังสิแหม่
ว่า เพื่อก็ฮ้อนตุ้งเอวดีแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่เพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดจังได
นี่
โอ้ย
น่ะเบิ่งตัว มันก็แม่นตัวนั้นเท่านั้นเฮ็ดนั่นนั่นแม่นอีหลีตัวนั้น
คนเป็นตาสั่งเนาะ
แล้วเล่า
เราเฮ็ดจังไหน
นี่เล่าเฮ็ดจังซี่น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 ี่จังซี่
เราบ่ได้เอ็นจังซั่น
เอ้า
นั่นนี่นั่นนี่นั่นน่ะ
โอ้ เฮ็ดบ่ถูกนั่น
เพิ่นเฮ็ดหน้าฮักสิตาย
เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกว่า
เจ้าของอย่าคือเอ็นจังซี่
ใส่เฮ็ดจังได๋ จังซี่ มาถือคักแท้บาด
เป็นตาสั่งเนาะ
ข่อยสิแก้เจ้าอยู่นี่
แก้ว่าจังได แก้อีหยัง
ข่อยเสียวทั้งเมียเขา ข่อยเสียวทั้งผู้สาวแม่ฮ้างแม่หม้าย เอา
บ่เด้ บ่ใจง่ายเด้อ
เล่าใจ